พี่ เหมือนได้ยินเสียงคนบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยพี่ เสียงเหมือนน้องต้นไม้บอกว่าวะ เฮ้ย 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 เฮ้ยไอ้ดวงดีด้วยว่ะทุกคน เฮ้ย เฮ้ยมึงหยุด เฮ้ย ต้นไม้ พี่เอามาช่วยน้องก่อนช่วยน้องก่อนต้นไม้ ขึ้นมา สวัสดีครับพี่ๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยแล้วก็พี่แฝด V2 นะครับผมตอนนี้ผมเองก็อยู่บริเวณน้ำตกที่อยู่ในป่าลึกแล้วก็สวยมากๆและตอนนี้ผมกำลังจะเดินไปหาน้องต้นไม้ซึ่งน้องต้นไม้จะไปหาเพื่อนสาวคนนั้นตั้งแต่เช้ามืดละ ก็เลยอยากจะเดินตามน้องมา น้องบอกว่าขอนำทางมาก่อนนำหน้ามาเดี๋ยวให้ผมตามมาที่หลังได้เพราะว่าผมเองยังทำที่งานที่บ้านไม่เสร็จ แต่น้องขอเดินทางมาก่อนเลยเพราะว่าอยากจะรีบมาหาเพื่อนสาวคนนั้นไม่รู้ว่า ทำไมถึงคิดถึงกันขนาดนั้นนะทุกคนนะก็อาจเป็นไม่ได้เพราะว่าเป็นเพื่อนที่เคยสนิทกันมาก่อนก็เข้าใจนะผมก็ไม่ คือไม่อยากห้ามน้องเยอะเพราะว่าเป็นวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็ปล่อยให้น้องไปตาม หาความสุขตัวเองแล้วก็ อยู่ในขอบเขตก็พอทุกคนนะให้รู้จักขอบเขต ซึ่งตอนนี้ผมก็เดินทางมาได้แป๊บหนึ่งแล้วเจอน้ำตกสวยก็เลยเข้ามาถ่ายเปิดคลิปให้ PFC ทราบก่อนว่าผมกำลังเดินทางแล้วก็แวะไปชมน้ำตกพร้อมกันทุกคนเป็นไงสวยไหมครับ สวยมากๆเลยพี่ผมบอกเลยนี่ ผมนอนบนหินนะทุกคนนะ อย่างที่บอกครับผมก็เข้าใจต้นไม้ต้นไม้ก็อยากมีเพื่อนแล้วก็เป็นเพื่อนที่เคยสนิทกันมาก่อนเมื่อก่อนนะสมัยที่อยู่หมู่บ้านเดียวกัน แล้วก็ทุกคนต้องไม่แยกย้ายเพราะว่าเกิด เหตุแบบไม่คาดคิดนะ ก็เลยต้อง ห่างจากกันแบบ หลายปีเลย อยู่ตรงหน้าผาพี่ นะ พี่ๆคนไหนชอบคลิปนี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์ทีไม่ต้องกลัวผมเข้าป่า พี่ๆหลายคนเป็นห่วงนะ ผมพกของดีมาเบี้ยแก้แก้วขนเหล็ก แต่ผมไม่ใส่โชว์นะผมพกมาด้วยเพราะว่าถ้าใส่โชว์พี่ FC จะด่าผมเอา นะ ผมพกมาด้วยทุกคนแล้วก็ แร่เหล็กไหลเจ็ดสีก็พกติดตัวมา3อย่างเลย ขลังแน่นอนทุกคนแต่พี่คนไหนสนใจติดต่อมาได้นะจะเป็นเบี้ยแก้ก็ตามปี่เซียะประจำวันเกิดก็ตามแก้วขนเหล็กก็ตามหรือเป็นแร่เหล็กไหลเจ็ดสีก็มี ติดต่อมาได้ทุกคนนะจะ add ไลน์มาก็ได้ทุกคนไลน์ผม YAI YAI 112542นะครับผม ส่วนของน้องแสงเดือนก็ sang_tk31 นะครับผม หรือพี่คนไหนสะดวกเป็นเบอร์มือถือ ก็สามารถโทรมาได้ 0615930408 นะครับผมนะ โทรมาได้นะพี่ ติดต่อมาเลย สนใจแบบไหนยังไง มาคุยก่อนได้ครับผม ของศักดิ์สิทธิ์ปลุกเสกกับพี่หญิงเพชรแล้วทุกอย่างนะ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ทีถ้าดูคลิปนี้ ถ้าชอบ รบกวนพี่นะครับผม อย่ากดข้ามโฆษณานะคนเพื่อให้เรามีกำลังใจ มีรายได้ในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆช่วงนี้คนดูน้อยมากพี่นะฝากติดตามทีฝากกดไลค์กดแชร์ทีนะทุกคนดูคลิปให้จบทีทุกคน let's go เดินทางครับผม ทุกคน จะได้ยินเสียงน้ำอยู่นะทุกคนเพราะว่า ฝนเพิ่งหยุดตกไปไม่นานนะ ตอนนี้แดดก็ออกแต่เช้าน้องต้นไม้ก็ชอบเลย รีบวิ่งมาหาเพื่อนเลย ว้าวธรรมชาติดีมากอู้ นี่เป็นน้ำตกที่ผมลงไปอยู่ข้างล่างเมื่อกี้นะ แล้วมาอยู่ข้างบนจะเห็นแบบนี้เลยทุกคนเจอปะคุยกระสอบอะไรอะ กระสอบเปล่า สวยไหมทุกคน โอ้โหตรงนี้สวยมากพี่ นี่ช่วงน้ำขึ้นจะพัดพาพวกเศษไม้เศษหญ้ามาเยอะมากเลย น้ำไหลมาจากด้านบนใช่ไหมจากหน้าผา หยดเลยทุกคนใช่ไหม โอ้ ผมบอกกันนะ เทียบนี้มีสิ่งที่เราคาดไม่ถึงอีกมากมายนะที่เราไม่เคยเจอ เพราะฉะนั้นอย่าประมาท ต้องมีของดีติดตัวไว้ โอเค เดินต่อครับผม โทษครับ ตอนนี้ผมเดินมา คิดว่า จะถึงจุดที่น้องต้นไม้มาหาเพื่อนละ อ้าว ไม่เจอใครเลยอ่ะ พี่ ผมไม่เจอใครเลยครับพี่ แล้วน้องต้นไม้ไปไหนครับทุกคน ปกติอยู่ที่นี่กันทุกคนตรงนี้คือจุดนัดพบประจำนะ ต้นไม้ น้องต้นไม้ น้องต้นไม้ อ้าว ผมเริ่มกังวลนะวันก่อนผมไป เจอลุงเลี้ยงผีเตือนผมแรงมากนะทักผมแรงมากบอกพวกมึง จะตายกันหมดถ้ามึงยังลีลาอย่างนี้นะ ยังปิดชีพดวงดีไม่ได้ ลอยนวลอยู่แล้วก็ คุณลุงก็บอกว่าต้องระวังคนรอบตัวพวกมึงทุกคน ระวังตัวให้ดี พี่ๆครับณตอนนี้ผมเริ่มคิดแบบ คิดมากขึ้นละ ผมเป็นห่วงคนในครอบครัวผมมากนะ ญาติพี่น้องผม ต้นไม้อยู่นี่ไหม แต่ตอนนี้น้องต้นไม้ไปไหนก่อนบอกจะมาหาเพื่อนที่นี่แล้วทำไมไม่อยู่ที่นี่อะ ต้นไม้ น้องต้นไม้ น้องต้นไม้ ต้นไม้ เป็นอะไรของมันวะเนี่ย ต้นไม้ ต้นไม้ไปไหนอยู่ไหนอยู่ไหน น้องต้นไม้ เอางี้เพื่อนน้องจะ ไปส่งเพื่อนอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวขอนั่งรอนี้ก่อนแล้วกัน ต้องพยายามใจเย็นไว้ก่อนนะ อย่าสติแตกไอพี่ บอกกับตัวเองนะ โยมขอรอต้นไม้ตรงนี้ก่อนเผื่อน้องอาจจะไปส่งเพื่อนสาว ที่พักอยู่ ผมเชื่อว่าน้องสามารถเอาตัวรอดได้น้องโตแล้วแล้วก็น้องมีความ มีวิชา เรียนรู้วิชามา เดี๋ยวขอรอ ที่นี่ก่อนเพื่อความสบายใจแล้วก็ใจเย็นไว้ก่อน นะ ได้ยินไหม ส่วนพวกสัตว์ป่าทุกคน ร้องบอกลางหรือเปล่า ผมกังวลนะที่ลุงฤาษีทักมาแอบกังวลแต่ว่า เรา มั่นใจว่าเราป้องกันตัวเองได้ไง ต้นไม้อาจจะไปส่งเพื่อนอยู่ถ้ามองในแง่ดีนะ ไม่ อยู่แถวนี้ไหม แต่ก็ออกจะอบอ้าวอะไรเงี้ยเห็ดขึ้นนี่พี่เห็ดโคนขึ้นนะ อากาศอบอ้าวอย่างเงี้ย ต้นไม้ คนหรือสัตว์วะ วู้วู้เมื่อกี้ทุกคน เสียงโต้ตอบมาเมื่อกี้ทุกคน ไม่รู้จักกันหน้าหรือเปล่า ฟังไม่ถนัดทุกคนเพราะว่าน้ำเสียงดังไง ขออีกรอบไหม ต้นไม้ เงียบเลยทีนี้ อ๋อแสงเริ่มหายทุกคน ไม่เป็นไร รอสักแป๊บนึง นะทุกคนนะ ทุกคนครับ ผมยังไม่รู้ว่าเสียงที่ออกมาเป็นเสียงคนหรือเสียงสัตว์นะที่ตอนนี้ผมก็ รอมา เกือบ10 นาทีได้ประมาณนี้ อาจจะไม่ถึง10 นาทีหรอกแต่ว่าก็เริ่มกังวลใจแล้วทำไมน้อง ต้นไม้ไม่กลับมาสักทีนะ ก็แอบกังวลกลัวว่าน้องจะเป็นอะไรไป แต่ว่าลึกๆก็มั่นใจตัวน้องว่าน้องเอาตัวรอดได้แล้วก็น้องเก่ง มีวิชาอาคมนะ อากาศดีมากทุกคน อากาศกำลังดีทุกคนนะไม่ร้อนไม่หนาวไม่แบบไม่มีฝน กำลังเดินป่าได้อย่างนี้ ชุ่มชื้นดี พี่ เหมือนได้ยินเสียงคนบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยพี่ เสียงเหมือนน้องต้นไม้บอกว่าวะ เฮ้ย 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 เฮ้ยไอ้ดวงดีด้วยว่ะทุกคน เฮ้ย เฮ้ยมึงหยุด เฮ้ย มึงหยุด เฮ้ย เฮ้ย พี่ ต้นไม้ พี่ ต้นไม้ ต้นไม้ พี่ ต้นไม้ ต้นไม้ พี่ขอมาช่วยน้องก่อนช่วยน้องก่อนต้นไม้ ขึ้นมา เฮ้ยพี่ ต้นไม้ ขึ้นมาขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน รถหนักเลยวะ ต้นไม้ ฟื้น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  ต้นไม้ฟื้น ต้นไม้ นี่ ไอ้ดวงที่นี่ไปแล้วทุกคน มันกดหัวน้องต้นไม้ลงน้ำ ต้นไม้ ต้นไม้ ทำไมดีวะ ทุกคน น้องไม่หายใจแล้ว น้องไม่หายใจ หายแล้วทุกคน พี่ขอปั๊มหัวใจน้องก่อน ขอไผ่ลมน้องก่อนไผ่ปอดไผ่ปอดไผ่ปอด ทำไม ต้นไม้ ต้นไม้ ตื่น ไป ต้นไม้ตื่นต้นไม้ ไม้ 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 ต้นไม้ ต้นไม้ ผมว่าทำไมน้องหายไปทุกคนน้องอยู่ที่นี่เอง ต้นไม้ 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 ตอนดวงดีมันชั่วมากพี่ ผมไม่ขอถ่ายพี่ตอนนี้น้อง ไม่หายใจพี่ผมไม่ขอถ่ายนะ ไม่ทำไม ทำไม ทำไม ตื่น ทุกคน แต่ผมขอใช้ ของที่ผมมีนะทุกคนนะแก้วคนเหล็กเบี้ยแก้ แล้วก็เหล็กไหลเจ็ดสีนะช่วยน้องดีกว่าทุกคน ทำไมตื่นทำไมตื่นนะขอให้ตื่นนะ ขอให้ช่วยได้ขอให้ช่วยได้ พี่ขอให้ช่วยได้ทุกคน เฮ้ยต้นไม้ ต้นไม้ ทุกคนน้องตื่นน้องตื่นแล้วน้องฟื้นแล้วน้องฟื้นแล้วทุกคน ต้นไม้เป็นไงบ้าง ต้นไม้ ทำไมถึงมาโดนอย่างเงี้ย ฮะเจอมันได้ไง ต้นไม้ทุกคนเมื่อกี้น้องหยุดหายใจพักหนึ่งนะผมผายปอดด้วยผมปั๊มหัวใจต้นไม้ ตื่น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  ทุกคน น้องตื่นน้องตื่นแล้วผมใช้เบี้ยแก้แก้ขนเหล็กแล้วก็เหล็กไหลเจ็ดสีสามอย่างนะทุกคนนะ ซึ่งของที่ผมได้จะยิงเพชรมาแล้วก็ ผมไม่ขอโชว์ ผมไว้กระเป๋าผมไม่ขอโชว์แค่นั้นแหละพี่ FC ได้ไม่ด่าผม ต้นไม้ตื่นต้นไม้ตื่นเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง มองกล้องมองกล้องมองหน้าพี่หน่อยมองหน้าพี่หน่อยมองหน้าพี่หน่อย มองหน้าพี่หน่อยต้นไม้ ต้นไม้ ต้นไม้ น้องมันยังกลัวอยู่คนน้องมันยังกลัวอยู่ต้นไม้ นอนพักก่อนนอนพักก่อนนอนพักก่อน นอนพักก่อนนอนพักก่อนนอนพักก่อนมันน้องยังฟื้นยังแบบตกใจอยู่ทุกคน แต่น้องกลับมาแล้วทุกคนน้องกลับมาแล้วน้องหายใจแล้วแต่ว่าน้องยังตกใจแล้วไม่กล้าคุยกับผมอยู่นะน้องกลับมาแล้ว ไอ้ดวงดี มันโคตรชั่วเลยพี่ มันโคตรชั่วเลยทุกคน มันไม่สนใจแม้กระทั่งน้องต้นไม้ที่อายุแค่นี้นะทุกคน ลุงเรื่องผีเตือนมาเป็นเรื่องจริงนะ จะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น แล้วมันเกิดขึ้นจริงคนรอบตัวเราทุกคน ต้นไม้หายใจอยู่ทุกคนต้นไม้หายใจอยู่ มีชีพจรอยู่ น้องหายใจน้องหายใจแล้วน้องหายใจผมเกือบเป็นบ้าทุกคนนะผมเกือบเป็นบ้าไปแล้ว ดีมีของศักดิ์สิทธิ์ป้องกันตัวนะ พี่ช่วยให้จริง เบี้ยแก้แจกไหลเป็นดีนะ พวกแรกๆก็เป็นคุณใส่มนต์ดำพี่น้องฟื้นแล้วน้องฟื้นแล้วผมสบายใจแล้วเดี๋ยวรอให้น้องมีสติมากกว่านี้ก่อนค่อยพาน้องกลับบ้านพี่นะใจเย็นต้นไม้ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวพี่อยู่นี่ละไม่ต้องกลัวพี่อยู่นี่ละ พี่อยู่นี่ละไม่ต้องกลัวนะ โอ้ ไม่ต้องกลัวนะต้นไม้ โอเค พี่เดี๋ยวผมขอดูน้องก่อนนะ โอเคพี่ ตอนนี้น้องต้นไม้ปลอดภัยแล้วแล้วก็ ผมให้น้องนั่งพักก่อน ซึ่งผมยังไม่อยากถ่ายน้องกำลังขวัญหายไม่อยากให้พี่เห็นภาพมันไม่ดีนะทุกคน ผมตกใจมากที่นางดวงดีมันทำแบบนี้แล้วก็ ผมต้องพยายามบอกน้องต่อไปห้ามมาคนเดียวอีกเพราะว่ามันยังลอยนวลอยู่ที่ลุงเลี้ยงผีทักมา มันจริงๆนะทุกคน มันจริงๆต้องระวัง เพราะมันอาจจะอยู่แถวนี้เพราะเราเล่นงานพวกเรารอคนใดคนหนึ่งเผลอหรือว่าพลาดมาเจอมันนะ เราต้องระวังให้มากๆ ผมบอกต้นไม้ว่าที่หลังอย่ามาอีกแล้วก็น้องต้นไม้บอกว่าขอโทษน้องขอโทษผมใหญ่เลย ตอนนี้น้องก็นั่งพักอยู่ข้างหน้าผมผมไม่อยากจะถ่ายผมเข้าใจความรู้สึกนะ แต่มันกลัวอยู่เรามัวแต่ถ่ายอยู่ก็มันก็ไม่ถูกไม่ควรพี่ โอเคก็ฝากพี่ FC เป็นกำลังใจน้องทีนะทุกคนกดไลค์กดแชร์ทีแล้วก็ที่สำคัญเราอย่าซ้ำเติมน้องต้องให้กำลังใจน้องทุกคนนะขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะครับผมน้องปลอดภัยแล้วผมสบายใจแล้ว เพราะว่าเบี้ยแก้โฟเหล็กกับ เหล็กไหลเจ็ดสีที่ช่วยชีวิตไว้ทุกคนขอบคุณมากจริงของมิสเตอร์แฟรงค์ผมปลุกเสกจากพี่หญิงเพชรมานะใครต้องการติดต่อมาทุกคนของดีจริงก็พี่ศักดิ์สิทธิ์มาก